สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับภูสิทธิ์เอี่ยมสุขครับ
เฟิร์นค่ะภัสกรพลบูรณ์ค่ะ วันนี้นี่เรามาทำอะไรกันคะพี่ภู
เรามาเป็นพิธีกรรายการเจาะใจครับ
โอ้โหเราเป็นพิธีกรรายการเจาะใจเลยเหรอคะแสดงว่าวันนี้เนี่ยรายการเจาะใจจะต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเลยใช่ไหมคะพี่ภู
ครับ ครับ ผู้ชมจะ
จะอะไรครับ
ดูรายการของเรา
รายการของเรา
อุ๊ย
รายการใครคะ
รายการของเขา
<laughs> ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีเงินไปสร้างรายการเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
คัด ครับ
รายการของเขาแล้วพี่ภูคาดหวังว่าผู้ชมดูรายการเสร็จปุ๊บจะ
นอนหลับฝันด
นอนหลับฝันดีเลย
ี พี่ก็เลยเตรียมครอบครัวมาสองครอบครัว
สองครอบครัวเหรอคะ
ครับ
ครอบครัวใครบ้างคะพี่ภู
ครอบครัวที่หนึ่ง
ค่ะ ประกอบไปด้วยผู้หญิง
คนหนึ่ง
เขาทำไมคะ
เขาร้องเพลงเก่งที่สุดในโลก
ร้องเพลงเก่งที่สุดในโลกเลยเหรอ
ไม่ใช่ อุ๊ยพูดผิดอ่ะพี่
ร้องเพลงเพราะเหรอ
ร้องเพลงเพราะที่สุดในโลก
ร้องเพลงเก่งก็ได้นะเขาก็ร้องเพลงเก่งเหมือนกันนะ
แป๊บหนึ่งนะเอาอีกนี่มันถ่ายจริงหรือวะ
ใช่จริงใช่จริงใช่จริง
ก็แย่สิ
ทำไมอ่ะ
คัดใหม่
ไม่ได้เนี่ยเอาเลยต่อเลยต่อเลยกำลังสวยเลยกำลังสวยเลยโอเคนะ1 2 3เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะโอเคผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำไมคะภู
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาร้องเพลงเก่งที่สุดในโลก
ค่ะ แล้ว อีกคนหนึ่งอะคะ
เป็นผู้ชายที่ตลกที่สุดในโลก
จริงเหรอคนที่ร้องเพลงเก่งสุดในโลกกับคนที่ตลกที่สุดในโลกมาเจอกันกลายเป็นใครคะ
กลายเป็น แม่ตั๊กและพ่อนุ้ยไงครับ
แม่ตั๊กแล้วก็พ่อนุ้ย
สวัสดีครับ
พี่นุ้ยสวัสดีค่ะพี่ตั๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลย
มาทั้งครอบครัวเลยเหรอคะ
ครอบครัวตลกอย่างนี้ก็ต้องจัดไปสักหนึ่งเพลง
ขอเพลงหนึ่งเลย
เอาแบบเพลงประจำครอบครัว
เฮ้ยมีเพลงประจำครอบครัวด้วยเหรอคะ
ผมครอบครัวตลก บางวันแล้วก็เศร้าก็โศก เล่นไปแล้วทำไมตลก พอตีหัวป๊อก
อุ้ยตลกตลก
เพลงประจำครอบครัว
นี่ เป็นเพลงประจำครอบครัว
ครอบครัว
แล้วแม่ไม่ร้องด้วยเหรอคะ
อันนี้ให้เขาสองคนแล้วกันนะคะ เพลงสไตล์แบบนี้นะคะเหมาะกับเขาสองคนนะคะ
อ๋อ ใช่เพราะเมื่อกี้ภูบอกแล้ว
ครับ
ใช่
ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงเก่งสุดในโลก
ใช่เพลงบ้าๆบอๆแบบนี้ให้เขาดีกว่า
เหรออยู่กัน10 กว่าปีนี่บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะบ้าๆโอ้โหเอานามสกุลด้วยไหมคะนามสกุล
เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะคุณสิริพร
เดี๋ยวทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเดี๋ยวก็มีน้องให้ภูไป
ครอบครัวตลกจะอย่างเงี้ยแหละ
ทำไมคะ
กันนุ่งกันนิ่งกันเล่นตลกหยอกล้อกันไป
พอกลับบ้าน
เขากลับบ้านอาจจะไม่ตลกก็ได้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ้าคนเรามันมีต้องมีเบื้องหน้าและเบื้องหลังเบื้องหลังนี้อาจจะ
ค่ะ
ซีเรียส
ซีเรียสเหรอ
ใช่
ซีเรียสนี่ใครซีเรียสกว่ากันระหว่างพี่ตากับพี่นุ้ยใครซีเรียสกว่ากัน
อ๋อเขาจะซีเรียสมากกว่าพี่ถ้าเงินไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเคจะบอกให้ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ครอบครัวพี่นุ้ยพี่ตั๊กแล้วก็น้องภูนะ
ครับ
วันนี้เฟิร์นก็เอาครอบครัวเฟิร์นมา
เอ้าเฟิร์นพาครอบครัวมาด้วยเหรอ
มีครอบครัวเฟิร์น
ทุกครั้งเนี่ยไปทำงานเนี่ยไม่ต้องพึ่งพ่อพึ่งแม่เลยเห็นน้องเฟิร์นไปคนเดียวตลอดเลย
ถูกต้องแต่ก่อนทิ้งแต่พอมีเขาเรียกว่าอะตอมหนึ่งมันผุดขึ้นมาบนโลกนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะมีบ้าขึ้นมาเฟิร์นเลยต้องดูแลตัวเอง
เห็นพี่ลงบอกว่าน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งมากอายุ2 ขวบนี่ชงนมกินเองแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ใช่ค่ะชงนมกินเองแต่ว่าน้ำร้อนลวกมือก็เลย2-3 ขวบก็เลยไม่ได้ทำ
โอ้โหเป็นเด็กที่เก่งมากจริงๆเลย
เออเก่งเลยอันนี้แปด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนครอบครัวเฟิร์นออกมาเลยได้ไหมคะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาสองคนนี่รอกันเหงือกแห้งแล้ว
จ้า โอ้โหรอนานแล้ว
รอนานแล้วนะคะขอเชิญคุณพ่อจตุรงค์และก็แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ
จ้า
จบมานี่ลูกเอาไป
อามีบ้านี่แหละที่พูดผิด
มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รองสวัสดีครับสวัสดีลุงลง
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีกันลูกแฟรงก์เฟิร์ตลูกชายผมครับเมื่อกี้เห็นคุณ
เดี๋ยวขอเขาไหว้อีกทีได้ไหมคะ
ว่ายังไง
ไหว้สวยๆลูกหนึ่งสองสาม
ปักโอ้โหคอจะหักอยู่แล้วเนี่ยว่าสวยๆว่าผู้ชมสวยๆเร็ว 1 2 3 ขาชิดก้มไปลูก
ไหว้สวยๆสองสาม เมื่อกี้ลืม
เป็นปะเนี่ยอันนี้เป็นเปล่าเป็นเปล่า
ไส้ใช่ไหม
เป็นตุ๊ด เปล่าซะหน่อย
เปล่าซะหน่อยนะ
เป็นทุดเหรอ
แต่แฟรงก์เฟิร์ตอะแฟรงก์เฟิร์ตเป็นป่ะเนี่ย
แฟรงก์เฟิร์ตเป็นไหมเป็นไหม ฮะไม่
ไปเปิดโอไหมลูกโอไหมวันนี้โอไหม
โอไหมโอไหมโอ
โอน้องภูโอไหมภูโอไหม
ก็โอนะ
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ดูเอาเอง
ก็ดูเองแล้วกัน
เดี๋ยว
พูด
ก็โอนะเหรอ
เดี๋ยว
นี่เมื่อกี้เห็นร้องเพลงก็เลยอยากให้ลูกผมร้องบ้าง
ครับ
ร้องเพลงได้เหรอ
Look Like Love ครับ
เฮ้ย
พูดยังไม่พูดเลย
บ้าเหรอ
บี้เหรอ
Look Like Love อยากจะให้โอ้โหเมื่อตอนอายุนี่ตอนนี้อยู่อนุบาล3แล้วนะตอนอยู่อนุบาล1ร้องเพลงกลัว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 ที่ไหนเราซื้อตั๋วกันไปเนี่ย
อ่ะฮะ
ไปดูงานราตรี
ไปดูกันทั้งบ้านเลยเป็นงานราตรีของกัดสินธรอะคาเดมี่
แสดงว่าเต้นได้เก่งมาก
โอ้โห กลัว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 ที่ไหนอยู่อย่างเงี้ยครึ่งเพลง
แล้วเขา
ครึ่งเพลง
เปลี่ยนกว่าจะเปลี่ยนหน้า
จำท่าได้เปล่าไหนลองที่ลองดู
แต่ว่าเขาขอเปลี่ยนเป็น Look Like Love
เอา Look Like Love แล้วกัน
เพราะว่าเราเต้นเก่งมาก
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
Look Like Love
ลุก
หนึ่ง
Look Like Love เจอใครจะ
พอเธอเดินเข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง
ลุก
Like Love
ลุกไล่เลิฟเปิด
Look Like Love
Like Love
เร็ว ทำดีทำดี
ทำไมลิ้นจุกปากลิ้นจุกปากพี่ลูกพี่
เวลาอายเขาจะ
เหมือนหมาพี่เลยอ่ะ
ท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยว พ่อบอกลิ้นจุกปากลูกตอบเลยเหมือนหมาพี่เลย
หมาพี่ก็ลิ้นจุกปากอ่ะ
เดี๋ยวกูเตะทั้งครอบครัวเดี๋ยวก่อน
ไม่มันเป็นท่าเวลาเขาอาย
คือไม่ใช่มันเป็นท่าเวลาอาย
เอาอะไรอย่างงี้
อ่ะลูกไลเลิฟ
ไล่เลิฟ
นะ
แล้วก็ต้อง
ลูก เฟิร์นร้องเฟิร์นร้อง
เจอที่ไรยิ่งชอบยิ่งถูกใจจังอยากบอกว่า ตายไม่น่าได้วะ
เฟิร์นร้องเยอะๆสิลูกน้องกำลังจะเต้น
อยากบอกว่าไรว่าไรว่าไรข้างหูเธอเลยลอยครั้ง
อ่ะ
เธอดูดีคำพูดก็ดูน่าฟังเธอทำ
ลูกไลเลิฟ เหมือนหมาจริงๆเลย ลิ้นจุกปากเหมือน
ทำไมไม่
หมาพี่
หมา
เต้นอ่ะ
ชอบลิ้นจุกปากนะ
เหรอ
บัมเบิลบีอ่ะ
เขินน้องเขิน
เธอเลยต้องง้ออะไร
โอเคอ่ะโอเค
โอเคจะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์นกับพี่ภูเป็นพิธีกรเป็นแค่พิธีกรปลอมๆเท่านั้น
เหรอ
มีจริงๆเหรอ
เรามีพิธีกรจริงๆอยู่
เฮ้ยอย่าเอามาสิเดี๋ยวจะมั่วเดี๋ยวจะมั่ว
อ๋อ
เฮ้ยเอาเข้ามาดีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมั่วมากเอาเข้ามาคุมดีกว่า
เอาพวกเราเป็นหลักเลย อ๋อเหรอ
ใครครับพี่ภูพิธีกรจริงๆ
ใครอะลูก
ใครฮะ
ของเราใครคะ
พี่อะไรนะลุงอะไรนะ
ชื่อ
ลุงอะไร
ลุงอะไรนะ
ลุงดูเปล่า
ลุงดู
ดูอะไร
ดอก
ดอกอะไร
ดอกอะไร
ดอกกระโดนไม่ใช่แล้วจะบ้าแล้ว ดูสัญญาใช่ไหมลูก
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับท่านผู้ชมครับอย่าแปลกใจนะครับนี่คือรายการเจาะใจนะครับ
บ
ครับ
จริงๆแล้วเราตั้งใจอย่างที่น้องภูต้องเรียกพี่ภูใช่ไหม
ครับ
อย่างที่พี่ภูตั้งใจไว้ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีในคืนนี้
ครับ
ก็เลยเชิญสองครอบครัวแล้วก็เด็กที่มีความ
เอ๊ะคุณสะดุดอะไรกับลูกผม
ใช่ แฟรงก์เฟิร์ตป่ะนี่ใช่แฟรงก์เฟิร์ตป่ะ
คุณใช่ครับนี่คนนี้แหละครับแฟรงก์เฟิร์ต
เขากินอะไรมายังลูกพี่เขาหิวอะไรเปล่าเนี่ยสังเกตดูเมื่อกี้ยืนอย่างนี้ตลอดแล้ว หิวอะไรบ้างน้องหิวอะไรเปล่า
หน้าเขินของเขา
วันนี้อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับชมรายการแบบทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกมาชมพร้อมๆกัน
โอเคเป็นท่าเขิน ครับ
มาดูว่าเคล็ดลับในการเลี้ยงเด็กของแต่ละครอบครัวซึ่งมีเคล็ดลับอันพิสดารเพื่อให้ได้เด็กที่มีคุณภาพคับประเทศ
นี่รายการเพิ่งเริ่มเด็กก้าวจะไปหาแม่ นี่รายการเพิ่งเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีมาก
เดี๋ยวมันก็ร้องไห้แล้วจะร้องยังอ่ะ
โอเคไม่มีมา
โอเคก่อน
จะร้องยังลูก
ไม่มี
วันนี้สัญญาแล้วนะสัญญา
โลนี้ร้องไห้
อ๋อ
กับลุงนะ
ไหม
สัญญาแล้วเพราะว่าพี่คุณดูมีอะไรครับวันนี้มีอะไรให้เด็กครับ
ร้องไห้ วันนี้มีหุ่นยนต์
อุ้ยเหรอ
ไม่ใช่หุ่นยนต์ป่ะ
ยนไม่ใช่อุลตร้าแมนอะไรนะ
อุลตร้าแมนอะไรนะ เบบี้อูส
ถ้าเต้นปั๊บอุลตร้าแมนมาเลย
ทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าลิ้นจุกปากปั๊บอุลตร้าแมนเก็บ โอเคนะ
อุลตร้าแมนเก็บแน่เพราะวันนี้น่าจะลิ้นจุกปากเยอะ
ช่วงหน้าครับกลับมาพบกับ2ครอบครัวหรรษากันครับในรายการเจาะใจครับ โรงเรียนอินเตอร์ป่ะ
ไม่ใช่หรอกโรงเรียนเขาอินเตอร์
Are you okay today?
ขอเป็น
ภาษาอินเดีย
ฮิมเรเตดูเด้
การที่จะมีเด็กขึ้นมาคนหนึ่งโตขึ้นมาเป็นอะไรอย่างไรก็อยู่ที่ครอบครัวเลี้ยงเห็นบอกว่าสองคนเลี้ยงไม่เหมือนกันด้วย
อยากได้อะไรลูกอยากได้อะไร
ประมาณเบบี้อู
อุลตร้าแมนเบบี้อูด
ใช่ตัวนี้ไหม
ใช่ตัวนี้ไหม
ใช่
พอเราอยากได้เราชี้เราสะใจหัวเราะกัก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 หนักๆเลย
เป็นไงครับลูกคนนี้ได้ข่าวว่าโอ้โหเป็นกังวลเป็นห่วงเป็นใยเป็นทุกอย่างตั้งแต่ ท้องเลยอ่ะใช่ไหม พอหลังจากนั้นผ่านพ้นไปเขาเริ่มโตขึ้นมาคุณเลี้ยงแบบไหนครับ
ออกมาก็ไม่อ้อนไม่กวนไม่ร้องไม่อะไร
แล้วเลี้ยงง่ายนะ
ไม่โยเย
แต่แม่วิตกจริตไป
ไม่ยงไงโคลิกไม่อะไรแต่หนูเป็นเยอะ
แต่เราอ่ะเป็นเยอะ
โอ้
อย่างนี้เลยอ่ะ
วางไว้ทำไมนะเก็บยังครับครับลงมาแล้วครับพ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 ับ
เหมือนผมนะผมข้าวของเกะกะเนี่ยผมเดินเข้าบ้านนะแป้งฟัด
ลูกวิ่งมาเก็บเลย
แม่มันสวนขึ้นมาอะไร
แล้วใครเก็บ
เราวันนี้ต้องไปกอดเก็บอ่ะ
<laughs>